ตั้งอยู่กลางฟาร์ม อัปเดตให้เห็นกันอยู่เรื่อยๆเลยทีเดียวสำหรับนักแสดงสาวตั๊ก บงกชที่หากมีเวลาว่างเมื่อไหร่ก็มักจะไปพักอาศัยดื่มด่ำกับธรรมชาติที่ไร่เบญจรงคกุลของสามีเจ้าสัวบุญชัยเบญจรงคกุลในพื้นที่ แปดร้อย ไร่ ล่าสุดตั๊ก บงกชก็ได้เผยคลิปที่กำลังนอนรับลมเย็นๆอยู่ริมน้ำขณะที่ลูกชายน้องข้าวหอมกำลังลงเล่นน้ำแบบมีความสุขพร้อมเขียนแคปชั่นไว้ว่า นอนตากลมกำลังคิดว่าจะปลูกเรือนไทยอีกหลังตรงนี้แหละค่ะแลนอาตังปรุงปลูกปลาเกษตรนิเวศไร่เบญจรงคกุล งานนี้ตั๊ก บงกชยังได้ถือโอกาสพูดคุยกับแฟนคลับผ่านคอมเมนต์ใน ไอ จี ซึ่งคนเข้ามาถามไว้ว่า ถ้าได้ปลูกบ้านตรงนี้น่าหัวคงสวยและบรรยากาศดีมากๆเลยค่ะรอชม โดยตั๊ก บงกชก็ได้ตอบกลับว่าปลูกแล้วค่ะ แต่คุณบุญชัยไม่ให้ถ่ายในบ้านค่ะเขาไม่อนุญาตเพราะเรามีสิ่ง ที่ไม่ควรให้ใครเห็นค่ะและเขาไม่ชอบให้ถ่ายในบ้านค่ะ ส่วนตรงที่ตั๊กนอนอยู่ตั๊กอยากจะทำเรือนไทยอยู่แล้ว ก็เลยอยากจะทำเป็นเป็นของตัวเองค่ะ